อ่ะเมนูนี้อะไรอีกอะ
นี่ก็ อีกเมนูนะครับสำหรับเคย แป้งทอดกรอบอาจอนโต
ครับผม อ่า
ใส่วอมลงไปเลยผงปรุงรสอะไรก็ได้นะครับใส่วอมลงไปเลยแล้วก็คนเล่คนเล่ให้ข้าวก่อน แล้วก็ไข่เป็ดลุกนะครับผมจะไข่เป็ดวันนี้ คนให้ข้าวก่อน
ช้างไม่ใช่เหรอช้างไก่เหรอ
อันนี้ก็อยากลุก
เอาละ
ใส่น้ำตาลที่ตะกิดนะครับให้มีรสกลมๆนะครับ ทำแบบสไตล์ผมนะครับแบบบานๆผมก็ทำนะครับ ไม่ใช่ว่ามืออาชีพไม่ใช่เป็นเชฟอะไรเลยนะครับแต่อยากกินแล้วก็ไม่ใช่ได้ FC ได้คนนะครับมัดมือจอกทำเมนูนู้นเมนูนี้นะครับเราก็แล้วเลยนะครับเราก็ตามใจ FC แล้วเลย FC เราน่ารักเป็นนะครับ FC หวานเจี๊ยบหลังเป็นเลย เนี่ยก็มาเครื่องแกงดีนี่ เครื่องแกงก็ได้กินนี่แกงเป็ดใช้เม็ดเลย นะครับผมชอบแบบเข้มข้นเข้มข้น ดาครับผมเชมาเลยนะครับเย็นเจี๊ยบเลยนะครับก็คอยใส่นะครับใส่ไปเรื่อยๆ นะครับโอ้เร็วถึงเรียบร้อยแล้วทำไม่ได้นะครับ ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
ช่วยอ่ะเดี๋ยวช่วยเอา
พอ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 
ช่วย
เดี๋ยวจ้า
รอทอดอย่างเดียว เอาช้อนโอเค
ตุกงูยังเหรอ บังมึงบัง เราก้าวไม่มีอารมณ์เลยไม่มีฟีลิ่งเลยไปของเราเลยนะครับของร้อยนะครับ
อะไรอ่ะ
ไปอีกไปเร็ว
เออ
อย่างอีกตามไป
เออมีตัวอิจฉาไหม
เดี๋ยวเลยโจรตามไปทีหลังเลยโจรเสร็จโจรเป็นเดี๋ยวว่าต้นมากันนะไปเอกกันอด
โจร
ไปเอกว่างในลีลาอยู่
<laughs> เป็นสุภาพบุรุษเรา
เสร็จโจรเป็นเนี่ยต้นมากัน คุณ FC ได้ที่แนะนำมัน มีอันจะจำเป็นเหมือนกัน FC ไม่บอกก็ทำใจทุกนี่ครับ ขอบคุณ FC มากๆเลย ที่แนะนำ ที่ให้ฉันได้มีความรู้เพิ่มเติม ขอบคุณไปเรื่อยๆนะครับไอ้เหนียวๆ แต่เลยผมกลัวว่ากุ้งผมนี่อยู่เดียวก็นะตัวใหญ่เกินก็
ไม่ปลื้อ
นี่ก็ได้แล้วนี่แล้วก็ ใส่ ใบมะกรูดลงไปเลยนะครับ
แหละเออ เคยทอดเคยทอดจ้า ตอนนี้ลอยแล้วนะคะแต่ยังไม่สุกนะ นานๆนิดนึง โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเร็วอะไรนี่
ทอดมันเคย
ทอดมันเคย ก็ได้ สุกไหม
บอกว่าอย่างร้อย เครื่องแกงพัน นี่ก็เสร็จไปอีกเมนูนะครับ เลยด้านในนะครับ
อืม
อ้อมใบกรูด หมดจากเครื่องแกงนะครับเลยก็คือ เห็นนกกู้เครื่องตัดข้างๆครับ ผมทอดเรื่อยๆนะครับรถไฟกลางๆนะครับเดี๋ยวถ้าว่าไฟแรงๆข้างในมันดีไม่ทุกข้างนอกมันไหม้นะ เมนูง่ายๆนะครับแต่ความอร่อยนี่ไม่แพ้อาหารภัตตาคารเลย
ไอ้ยะ หัวธรรมชาติกันนะ
หัวธรรมชาติกันกุ้งก็ธรรมชาติ นะครับเพื่อนบ้านก็มา
เคย
นี่ก็ได้แล้วนี่ โบไปปางเลยไปปางกันเลยนะจุกแล้ว แล้วก็ตักไปพักไปก่อน อยู่กับเลย
นี่เสร็จอีกหนึ่งเมนูนะคะสำหรับเคยนะคะเราก็เลือกเอามาเป็นบางเมนูเนาะ
ที่เลือกก็เอาไปเจตู้เย็นไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ว่ากันเมนูหน้าแล้วนะครับนี่ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 3เมนูแล้วนะครับ
พอแล้วเดี๋ยวก็จะไปกินข้าวกันละ
เอานึกว่าไม่กิน นึกว่าไม่กิน
กินเลย
ป่านี้กี่โมงเลยกิน